สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆป้าๆน้าๆทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปเด้อจ้า คลิปก็ลงแหน่บ่ลงแหน่เนาะจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> คลิปก็หลายอยู่ดอกจ้า แต่ว่าบ่มีเวลาตัดต่อเนาะจ้ะพี่น้อง คาตั้งแต่ไปเล่นนะพี่น้อง <laughs> ไปเล่นหม่องนั้นหม่องนี้นั่นล่ะจ้ะพี่น้อง เล่นหลายแอปเนาะ แอปนี้ก็เลยบ่ค่อยได้ลงคลิปนะจ้ะพี่น้อง ลุงเพิ่นพามาเลี้ยงข้าวพี่น้อง ลุงสามีเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เพื่อนข้อยเนาะ เพื่อน ลูกสาวเพิ่นก็ใหญ่เป็นสาวแล้วเนาะจ้ะเนาะ คนนี้ล่ะจ้ะที่ว่าเพิ่นติดต่อสามีให้ข้อยเนาะจ้ะเนาะ ก็คือผัวข้อยเฒ่าซุมื้อนี้ล่ะจ้ะ เพราะว่าข้อยรู้จักกับลุงลาวหั้นนะ <laughs> สิพากันไปเต้นเด้อน่ะพี่น้อง หลานสาวพาลูกข้อยสองคนนะไปซื้อไอศกรีมเนาะจ้ะเนาะ บัดนี้เพิ่นก็สิพาไปเบิ่งเขาเต้น เขาร้องเพลงหั้นนะพี่น้อง ข้อยก็เลยสิออกไปเต้นหน้าฮ้านหมอลำนำเขาเจ้าหั้นนะพี่น้อง <laughs> ตอนแรกข้อยก็บ่คิดสิไปเต้นเด้พี่น้อง เพราะหยัง เพราะว่าลูกอยากเต้นพี่น้อง เจเดนน่ะมันอยากเต้น ข้อยก็เลยได้พาลูกไปเต้นนะพี่น้อง ไปเต้นหน้าฮ้านเนาะ แต่ลูกก็บ่เต้นซ้ำบัดนี้ อยากออกไปเต้นแต่บ่เต้น กลายเป็นแม่ต้องพาเต้นนะ แม่เต้นอยู่ผู้เดียวพี่น้อง หมู่ก็เห็นข้อยเต้นก็อยากไปเต้นพี่น้อง เพลงมันม่วนม่วนพี่น้อง หน้าฮ้านน่ะ สิเว้าสู่ฟัง เพลงม่วนอีหลี แต่มันก็เอาลงบ่ได้เนาะ เพราะว่าเพลงมันยาว มันสิกลายเป็นลิขสิทธิ์เนาะพี่น้องเนาะ พวกข้อยมาเที่ยวฟลอริดาจ้ะพี่น้อง มาเที่ยว 3 อาทิตย์เนาะ ก็ไปเที่ยวหลายหม่องหลายบ่อนเนาะจ้ะเนาะ ครั้งแรกมาพักบ้านหมู่จ้ะพี่น้อง หลานสาวกำลังเช็ดปากเช็ดมือให้ลูกชายพี่น้อง <laughs> เพราะว่ามันก้อนใหญ่เนาะ มันกินบ่เบิดนะพี่น้อง มันละลายอะแหม มันเต็มมือเต็มปากเต็มตีนไปเบิด <laughs> เด็กน้อยมันกินช้านะพี่น้อง มันก็ค่อยเลียๆนะ มันบ่ฟ้าวกินคือจั่งว่าแหละ แล้วมันก็ก้อนใหญ่นำเนาะ ไอ้น้องนี่น่าฮัก น่าฮักพี่น้อง นิสัยดีดีเด้ ไอ้หลานสาวคนนี้เนาะ ดูแลน้องดีดีพี่น้องเอ๋ย ไปพี่น้องย่างบัดนี้ ไปเต้นหน้าฮ้าน บ่แม่นหยังดอก <laughs> เป็นครั้งแรกเด้พี่น้องที่ข้อยไปเต้นหน้าฮ้านอยู่อเมริกานี่พี่น้อง เพลงมันๆนะพี่น้อง พวกใดที่ว่านั่งๆอยู่น่ะพี่น้อง ลุกทุกคนพี่น้อง บ่มีว่าสินั่งต่อเนาะ แต่ว่าช่วงที่ข้อยถ่ายดีนะ ยังบ่ทันมีคนลุกนะพี่น้อง ข้อยก็เลยโชคดีตรงที่ว่าบ่ค่อยมีคนเข้าในคลิปนำหั้นนะจ้ะพี่น้องจ้า โอ้ย คลิปก็ซะมายาวแท้เด้พี่น้องเอ้ย ข้อยก็เว้าบ่จบจักเทื่อเด้นี่ <laughs> จักสิเว้าอิหยังต่อนะ <laughs> ก็มันบ่มีหยังดอก เพลงก็เปิดบ่ได้เนาะ ลิขสิทธิ์เพลงจ้ะพี่น้อง อันคลิปก็หลายหลายพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ได้ตัดลงเนาะ <laughs> คาตั้งแต่ไปเล่นแอปอันตตอยู่แล้วก็แอปสีฟ้าอยู่ มื้อๆก็ไปสิงอยู่ตตพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งเขาเจ้าไลฟ์สดไปเฝ้าเขาเจ้าไลฟ์สดอยู่ตตตตก็คือแอปสีดำๆนั่นล่ะจ้ะพี่น้องเนาะ อั่นไปเด้อบัดนี้ได้เวลาย่างแล้วเด้อพี่น้อง เอิ้นลูกลงมาล่ะลูกแล่นขึ้นไปเมื่อกี้ลูกก็เลยเอิ้นลงมาอีกพี่น้อง เอิ้นเรามาเต้นแล้วก็แล่นหนีจั่งซี้แหมพี่น้องข้อยก็เลยเอิ้นมันมาอีกรอบพี่น้อง <laughs> สรุปแล้วมันก็บ่เต้นดอกพี่น้องเอ้ย ข้อยก็แก้เขินแก้อายข้อยก็เต้นหยองๆแยกๆไปซั้นล่ะพี่น้องพาลูกม่วนซื่อๆน่ะเต้นบ่เป็นก็ต้องเต้นล่ะพี่น้องเพราะว่า เฮ็ดใดบ่เคยเฮ็ดก็ได้เฮ็ดเป็นแม่แหมพี่น้อง <laughs> ถ้าเจ้าของบ่พาลูกเล่นลูกก็สิแฮ่งบ่เล่นจั่งซี้นะจ้ะพี่น้องก็เลยได้พาลูกเต้นเล่นซื่อๆนะ พี่น้องรู้บ่ว่าคนนั่งเต็มเดะนั่นคนหลายแรง แต่ว่าบ่มีคนออกไปเต้นเพราะว่าหยังมันยามกลางวันอยู่พี่น้องก็เลยบ่เต้นเนาะ ข้อยก็เลยกลายเป็นว่าโชคดีคนบ่ค่อยเข้าคลิปหลายนะจ้ะพี่น้องช่วงประมาณมืดๆน่ะพี่น้องคนเต็มเลยเต็มหน้าเวทีแล้วเขาเจ้าพากันลุกเนาะ ตอนนี้เขาเจ้าพากันนั่งกินอัน น้ำสีเหลืองๆกันอยู่พี่น้องย้อมใจก่อนจะออกไปเต้นนะจ้ะพี่น้อง <laughs> อันใดที่ว่ามีคนหลายๆข้อยก็ตัดถิ้มนะจ้ะพี่น้องเพราะว่าโชคดีตรงที่ว่าช่วงที่พาลูกไปเต้นบ่มีคนไปเต้นหน้าร้านพี่น้องมีแต่ข้อยหมู่ก็อยู่บ่เป็นสุขหมู่ก็อยากออกไปเต้น <laughs> เพลงมันม่วนเนาะแบบมันครื้นเครงพี่น้องมันเหมือนมันเป็นคอนเสิร์ตน่ะเนาะ อันคนที่ถ่ายคลิปให้นี่คือลุงเดะนี่พี่น้องให้ลุงถือกล้องให้เนาะเลาถ่ายคลิปให้ข้อย พาอันเจเดนไปเต้นนะจ้ะพี่น้องจ๋า เห็นข้อยเต้นพี่น้องก็อย่าอันนี้เด้อข้อยเต้นบ่เป็นพี่น้องแต่ข้อยก็อยากพาลูกเล่นจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง เล่นไปทั่วทีปทั่วแดนน่ะจ้ะมีลูกแล้วเนาะจ้ะเนาะ อันลูกก็อยากเต้นแต่ลูกก็เต้นบ่เป็นแม่ก็เต้นบ่เป็นสภาพมันก็เลยเป็นแนวนั้นจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> ก็เห็นคือจั่งเห็นนั่นล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า อันถ้าให้เต้นยอกๆแยกๆเนี่ยเต้นงามอยู่พี่น้องแต่ว่าถ้าเพลงยาวแบบ เป็นเพลงเป็นเพลงจั่งซี้มันก็เต้นต่อบ่ได้เนาะ อันชินกับการเต้นหมอลำไงพี่น้องชินกับการเต้นแบบลูกทุ่งเซิ้งอิหยังไปจั่งซั้นเนาะ เต้นแบบหมอลำหมู่บ้านเราเนาะหน้าเวทีมันก็แบบว่ามันก็สิรำเป็นรำได้แม่นบ่ล่ะพี่น้องอันนี้มันเป็นเพลงฝรั่งแหมอันสิไปรำก็อยากอายเขาก็สิไปเต้นรำจั่งใดดีก็เลยได้แต่ถอยหน้าถอยหลังถอยไปถอยมาพี่น้องเพราะว่า จักมันอันเต้นจั่งใดดอกอันเพลงฝรั่งก็ได้เนาะเต้นบ่เป็นเนาะถ้าคือหมอลำมันก็คืออยู่เดะมันได้เซิ้งมันได้ฟ้อนมันได้อ่อน มันได้ส่ายแอวมันได้แบบว่า อันได้บรรยากาศบ้านเราน่ะแหมพี่น้องมันก็สิรู้จักเต้นเนาะ อันเต้นเป็นหมอลำสิมาฟ้อนใส่สตริงจั่งซี้มาฟ้อนใส่เพลงฝรั่งจั่งซี้มันก็ บ่ค่อยคือน่ะพี่น้อง ก็เลยกลายเป็นว่าอันถอยหน้าถอยหลังปานขับรถเอาโลดพี่น้อง เต้นเพราะว่าได้มีคลิปนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ไว้ให้ลูกเบิ่งตอนใหญ่เนาะจ้ะเนาะ ว่าพาลูกไปเล่นไปหยังซี้นะจ้ะ พี่น้องเห็นหมู่ข้อยบ่น่ะ มันเต้นอยู่หั้นน่ะ หมู่กับลูกเพิ่นน่ะไปเต้นน่ะ ไปเต้นอยู่ข้างๆ ข้อยนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง เต้น หมู่ก็เต้นบ่เป็น แต่ <laughs> เต้นเอาม่วนซื่อๆ จ้ะพี่น้อง เรื่องลีลาวดีน่ะ มันเป็นไปบ่ได้ <laughs> เต้นบ่เป็นนะ ขนาดฝรั่งแท้ๆ ฝรั่งก็ยังเต้นบ่เป็นพี่น้อง <laughs> ข้อยเบิ่งฝรั่งแฮ่งเต้นเป็นตาหัวกว่าข้อยน่ะ ข้อยว่าข้อยเต้นเป็นตาหัวแล้ว ฝรั่งแฮ่งเต้นเป็นตาหัว <laughs> คือว่าล่ะเนาะ บ่มีไผเต้นเป็น แต่ว่าเสียงเพลงขึ้นก็แล่นใส่จั่งซี้นะพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ